สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนกาแฟ ซึ่งเป็นสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ให้ผู้คนนิยมมาผ่อนคลายรับบรรยากาศดีๆ แบบนี้ค่ะ
สำหรับสภาพอากาศภาคเหนือในวันนี้มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ส่วนในอีก เจ็ด วันข้างหน้ามีพายุฝนคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ อากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นที่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ เอ คิว ไอ อยู่ที่ หกสิบเจ็ดถึงสองร้อยยี่สิบสาม ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งจังหวัดที่มีผลกระทบต่อสุขภาพได้แก่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่และอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเมื่อนำค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ไปเปรียบเทียบกับเมื่อวานค่าคุณภาพอากาศสูงขึ้นเกือบทุกจังหวัด ยกเว้นอำเภอเมืองเชียงราย ลำปาง พะเยา ตาก อุตรดิตถ์ และนครสวรรค์ที่มีค่าคุณภาพอากาศต่ำลง ส่วนจุดความร้อนในวันนี้พบ สี่ร้อยแปดสิบเก้า จุด พบมากสุดที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมื่อนำจุดความร้อนไปเปรียบเทียบกับปี หกสิบสาม พบว่าลดลงถึง หกร้อยเก้าสิบเก้า จุด และเปรียบเทียบในปี หกสิบสี่ ลดลงถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง จุด ส่วนในประเทศเมียนมาพบ สี่พันสองร้อยสิบสอง จุด ลาวพบ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด และกัมพูชาพบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม จุด โดยสรุปแล้วในภาพรวมเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อวานพบว่าพื้นที่เผาไหม้และค่าฝุ่นละอองเพิ่มขึ้น สภาพอากาศโดยรวมเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้ พลตรีประสิทธิพงษ์มูลดี รองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ สาม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ ณ ห้องปฏิบัติการศูนย์องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ พันเอก Pongyut Ngamkasem หัวหน้าส่วนปฏิบัติการเข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญด้านการดับไฟป่าระหว่างกองทัพบก กับ Washington National Guard ณ โรงแรมแคนทารีฮิลล์จังหวัดเชียงใหม่ พันเอกวิชาผู้ทองรองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการเป็นประธานในการประชุมชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน และได้ให้การต้อนรับวิทยากรจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการมาให้ความรู้อบรมการใช้งานภาพถ่ายดาวเทียมและจุดความร้อน ให้กับเจ้าหน้าที่กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า ทีมประชาสัมพันธ์กองบัญชาการควบคุมไฟป่าดำเนินการผลิตรายการพิเศษการแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญด้านการดับไฟป่าระหว่างกองทัพบกกับ Washington National Guard ณ โรงแรมแคนทารีฮิลล์จังหวัดเชียงใหม่ ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ ร่วมกับจิตอาสาจัดทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าและหมอกควันบริเวณสำนักสงฆ์เขาตามาก อำเภอเมืองจังหวัดตาก ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนค้นหาและดับไฟป่ากองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่เจ็ดร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเตรียมสถานที่จัดกิจกรรมปล่อยแถวรณรงค์แก้ไขและป้องกันไฟป่าอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ การลงพื้นที่พบผู้นำชุมชนชาวบ้านเพื่อประชาสัมพันธ์และรณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ต่างๆ ได้แก่ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด และชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมกองพันทหารม้าที่ สิบสอง กองพลทหารม้าที่หนึ่ง
อยากจะให้ทุกคนช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติโดยการไม่เผาและทำลายป่าค่ะ